นี่เราจะพาทุกคนมากินตะลิงปิงนะคะ อืม นี่ก็คือ ต้นเดียวในมอ น้องยังเล็กอยู่เลย
อันนี้กิน อันนี้กินได้
กินได้แล้วเหรอ
นุ่นนุ่นนุ่น
นี่นี่นี่
อันเดียวน่ะน่ะ
โอ้ย
หมดหนทาง วิแก ไงไปด้านหมด คนละกิ่ง
ทำยังไงดีเราจะต้องได้กิน เราต้องได้กินตะลิงปิง
หาไม้ค่ะ ไม้ที่แกเอามาสอยอะ
ตอนนี้คือเราไม่มีคนนะคะ
อะโป วง วงตรงเนี้ย
อุ้ย
วงตรงเนี้ย
ถ้ามันตกมันจะช้ำป่ะเนี่ย หนึ่ง
ทำไมหัก แอร์ปอ
เลิศเลิศ ทุกคนคะประเด็นคือตอนนี้ไม้หักแล้ว ไม่เป็นไรหรอก ไปเก็บไปเก็บที่เดียว และนี่นะคะก็เป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ เอาตะลิงปิงออกมาจากต้นนะ ดูสิทำไมลูกมันเล็กจังเลยอะ
ไม่เหมือนตอนนั้นใช่ไหม
โอ้ตอนนั้นลูกใหญ่มากเลยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปล้างก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมากินให้ทุกคนดู ดูเงียบเนาะทำไมมันเงียบจังเลย
เพื่อนโดดเรียนนะคะ
ไม่ได้
โดดโดดเรียนเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเด็ก ผู้ชำนาญการนะคะ เพราะว่ามันมาล้างบ่อยมาก
โอ้ my เรียบร้อย เราจะมากินให้ดู one two three
อร่อยไหมคะ <laughs> ดูหน้า
ส้ม โอ้ my god ตานี่เป่งเลยทันที อือหือ สักลูกไหมเพื่อน
<laughs> คือคือไม่กิน <laughs> ใช่ไหม
โอ้ my god
มันกินคนเดียวลูกหนึ่งหมดเลยอะดูดิ กัดที
ทุกคนคะ นี่ก็เป็นตะลิงปิงนะ ตะลิงปิงนั้นขึ้นชื่อด้านความเปรี้ยวนะคะ น้องเปรี้ยวขนาดเลย
<laughs> เปรี้ยว
เปรี้ยว
เออ
เปรี้ยว อย่า น้องมันเปรี้ยว <laughs> เปรี้ยวนะคะ ก็ใครสนใจเนี่ย สามารถ นั่นแหละ
ไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำ <laughs> พิกัดพิกัด
พิกัดอยู่แถว แถวนี้แหละ แถวไหนสักที่
อยู่นี่อยู่นี่
มา ลูกสุดท้าย โอ้ย จม ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อันยอง